สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูปิ่นทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับคุณครูปิ่นอีกเช่นเคยค่ะ และในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รัก และในวันนี้นะคะ คุณครูปิ่นก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปรู้จักกับส่วนประกอบของพืช The body of plant เด็กๆทราบไหมคะว่าพืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เอ๊ะแต่ถ้ายังไม่รู้เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ส่วนประกอบของพืช พืชก็จะประกอบไปด้วย ราก root ลำต้น stem ใบ leaf ดอก flower ผล fruit เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าส่วนประกอบของพืชนั้นมีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าแต่ละอย่างเขาก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป โดยจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็จะทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ เราไปดูส่วนประกอบของพืชว่าแต่ละอย่างนั้นเขามีหน้าที่ทำอะไรกันดีกว่าค่ะ เรารู้จักส่วนประกอบของพืชแล้ว ตอนนี้เรามาดูหน้าที่ของพืชกันนะคะ ว่าแต่ละส่วนมีหน้าที่อะไรบ้าง ราก root รากทำหน้าที่ยึดติดกับพื้นดิน ดูดน้ำ และธาตุอาหารที่อยู่ในดิน และลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ ส่วนประกอบที่สองค่ะ ลำต้น stem มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ เพื่อรับอากาศและแสงแดด ทั้งเป็นทางลำเลียงน้ำและธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆค่ะ ส่วนประกอบที่สาม ใบ leaf จะมีลักษณะเป็นสีเขียว ทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร นอกจากนี้ ใบยังทำหน้าที่ในการหายใจค่ะ โดยจะหายใจในเวลากลางคืน เพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน แล้วคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ ส่วนประกอบที่สี่ ดอก flower ดอกเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืช โดยจะมีลักษณะและสีที่แตกต่างกันออกไปตามชนิดของพืช ซึ่งมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ดอกนั้นเมื่อเจริญเติบโตก็จะกลายเป็นผลต่อไปค่ะ ส่วนที่ห้า ผล fruit ผลจะเจริญเติบโตมาจากดอกค่ะ ซึ่งด้านในของผลนั้นก็จะมีเมล็ด ซึ่งเมล็ดก็จะทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ต้นพืชต้นต่อๆไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทราบถึงส่วนประกอบของพืช แล้วก็หน้าที่ของพืชแต่ละส่วนแล้วใช่ไหมคะ แต่พืชนั้นจะเจริญเติบโตได้ก็ต้องอาศัยแสงแดด แล้วก็น้ำ บวกกับการเอาใจใส่ของผู้ปลูกด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้กันไปแล้วนะคะอ่าต้นไม้นะคะประกอบด้วยราก ลำต้น ใบ ดอก ผล ใช่ไหมคะอ่ะแล้ววันนี้ครูปิ่นก็มีเรื่องที่จะมาสอนเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ